แอฟเผยสาเหตุหลังหายจาก3แซ่บไปเกือบ 1 เดือน แอฟ ทักษอรตอบแล้วหลังหลายคนสงสัยไม่เป็นพิธีกรรายการ3แซ่บแล้วหรือเปล่าหลังหายหน้าหายตาไปจากรายการเกือบ 1 เดือน แฟนคลับหลายคนสงสัยหนักเมื่อไม่ได้เห็นหน้าพิธีกรสาวหน้าหวานแอฟ ทักษอรในรายการ3แซ่บมาเกือบ 1 เดือนแล้ว มีเพียงชมพู่อารยา กับหนุ่มกรรชัยเท่านั้นที่ยังดำเนินรายการเป็นพิธีกรอยู่ หลายคนเกิดคำถามว่าสาวแอฟนั้นหายไปไหนกันแน่ งานนี้ได้มีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์ถามกลางไอจีสาวแอฟถึงประเด็นดังกล่าวด้วยความคิดถึงว่าคุณแอฟไม่ได้จัดรายการ3แซ่บแล้วหรอคะ พี่ไม่เห็นคุณแอฟหลายเทปแล้วคิดถึงค่ะ ด้านสาวแอฟก็ไม่ปล่อยให้ต้องสงสัยนานเข้ามาตอบคอมเมนต์นั้นทันทีว่ายังทำอยู่ค่ะที่ผ่านมาลาพักร้อนค่ะ เอาเป็นว่าเทปต่อไปของรายการรับรองว่ามีแม่แอฟปรากฏตัวแน่นอนค่ะ